สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะพามาทำขนมไทยมงคลกันค่ะ นั่นก็คือเสน่ห์จันทร์ค่ะ ขนมเสน่ห์จันทร์นะคะ สื่อถึงให้คนรักใคร่เอ็นดู แล้วก็เมตตาช่วยเหลือค่ะ มาดูกันค่ะ เป็นตัวเปล่านะคะ ใส่เหรียญได้ที่หลังค่ะ เราตกแต่งด้วยสังวาลย์ดอกไม้สีทองค่ะ แบบนี้นะคะ หรือเพื่อนๆอาจจะตกแต่งด้วยสังวาลย์ดอกไม้ดอกทานตะวันสีทองค่ะ เลือกตามชอบได้เลยนะคะ หรืออาจจะเป็นเลื่อมมังคุดนะคะ เลื่อมดอกไม้ แบบนี้ได้ค่ะ แบบนี้ก็ดูสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นโทนสีทองค่ะ เราใช้ริบบิ้นสีทองในการทำ ตัวนี้สีเหลืองค่ะ มาเตรียมอุปกรณ์กันค่ะ เราใช้ริบบิ้นเบอร์สองตาระฆังนะคะ มีสองสีที่เราเลือกมาค่ะ ก็คือสีเหลืองนะคะ แล้วก็สีเหลืองทองค่ะ แบบนี้นะคะ หรือเพื่อนๆอาจจะใช้ยี่ห้ออื่นตามต้องการได้เลยนะคะ สังวาลย์ดอกทานตะวันค่ะ ที่เราจะทำในวันนี้ เตรียมกรรไกรค่ะ เตรียมปีนกาวค่ะ เตรียมเหรียญค่ะ ริบบิ้นยาว สิบเก้า นิ้วนะคะ จำนวนสี่เส้นด้วยกันค่ะ ตัดปลายแหลมค่ะมาเริ่มการพับเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราพับครึ่งเส้นริบบิ้นแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราหยิบขึ้นมาสองเส้นค่ะ ถือไว้ข้างซ้ายและข้างขวาค่ะ เราจะใช้ข้างขวาเริ่มก่อนนะคะ คล้องเข้ากับข้างซ้ายแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เดี๋ยวทำเป็นฐานสี่กันค่ะให้เราหยิบเส้นที่สามขึ้นมาค่ะ คล้องเข้ากับเส้นที่สองนะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อมาให้เราหยิบเส้นที่สี่ขึ้นมาค่ะ เราจะสอดในช่องของเส้นที่หนึ่งนะคะ สอดลอดไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็มาคล้องเข้ากับเส้นที่สามค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะได้เป็นฐานสี่กันค่ะจัดให้กระชับแน่นๆนะคะ ต่อมาในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะทำเป็นฐานแปดกันค่ะ จะมีสองเส้นนะคะ ให้เราใช้เฉพาะเส้นที่อยู่ด้านบนก่อนค่ะ พาดเฉียงทับไปค่ะ เราเลือกเป็นเส้นนี้ก่อนนะคะ ต่อมาค่ะ เราใช้เป็นเส้นนี้ค่ะ พาดเฉียงทับมานะคะ และต่อมาค่ะ เป็นเส้นนี้นะคะ พาดเฉียงทับมาค่ะ และต่อมานะคะ พาดเฉียงทับลงมาค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อมาเราจะเอาเส้นนี้สอดเข้าไปในช่องค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราจัดให้กระชับค่ะ จะได้เป็นฐานแปดแบบนี้นะคะ ในขั้นตอนต่อมานะคะ เพื่อนๆอาจจะวางกับพื้นก็ได้นะคะ เราจะเลือกเส้นริบบิ้นด้วยกันสี่เส้นค่ะ เราจะเลือกเป็นสี่เส้นนี้นะคะ จากนั้นให้เราหยิบเส้นแรกขึ้นมาค่ะ และหยิบเส้นที่สองขึ้นมาค่ะ พาดทับไปแบบนี้ค่ะ และเส้นที่สาม พาดทับไปค่ะ เส้นที่สี่พาดทับไปนะคะ จะมีด้วยกันสี่เส้นค่ะ ต่อมานะคะ เราจะใช้เส้นที่อยู่ด้านล่างสุดค่ะ ก็คือเส้นนี้นะคะ เราจะเอาเส้นนี้ดึงลงมาค่ะ เส้นถัดมาไขว้ขึ้นไปค่ะ และเส้นนี้ดึงลงมาค่ะ แล้วก็เส้นถัดมานะคะ ไขว้ขึ้นไปค่ะ เส้นต่อมานะคะ ดึงลงมาค่ะ แล้วก็เส้นนี้นะคะ ไขว้ทับไปค่ะ เราเอาเส้นนี้ดึงลงมาค่ะ แล้วก็เส้นถัดมานะคะ ไขว้ทับไปค่ะ จะมีด้วยกันสี่เส้นแบบนี้นะคะ เราอาจจะจัดริบบิ้นเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ต่อมาค่ะ เราก็ใช้เส้นที่อยู่ด้านล่างสุดนะคะ ดึงลงมาแบบนี้ค่ะ และเส้นถัดมาเส้นนี้เราจะเอามาสอดนะคะ ในช่องแรกค่ะ ก็คือช่องที่อยู่ตรงนี้นะคะ และเส้นนี้ค่ะ เส้นต่อมาเลย เราจะเอามาสอดข้างบนค่ะ และมันจะมาลอดตรงนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ และสุดท้ายนะคะ เราก็จะเหลือแค่เส้นเดียวค่ะ ก็คือเส้นนี้ เราจะสอดด้านบนเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็มาลอดใต้เส้นริบบิ้นแบบนี้นะคะ จะมาออกในช่องถัดมาค่ะ จากนั้นนะคะให้เราจัดริบบิ้นให้กระชับค่ะ จัดจัดริบบิ้นให้กระชับเลยนะคะ พอเราจัดริบบิ้นเสร็จแล้วนะคะ ให้เราพลิกกลับด้านมาค่ะ ด้านนี้นะคะ ให้เราจัดริบบิ้นเพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะ ให้เราเลือกเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาก่อนนะคะ เราเลือกเป็นเส้นนี้ค่ะ เราจะเอาเส้นนี้นะคะ ไขว้ไปค่ะ ให้เรานับสามเส้นไปนะคะ แล้วก็พาดข้ามไปแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราพับเก็บไว้ค่ะ แบบนี้นะคะ และเส้นถัดมานะคะ เราเป็นเส้นนี้ค่ะ พาดข้ามไปสามเส้นค่ะ แล้วก็พับเก็บไว้ด้านหลังค่ะ เราใช้มือประคองไว้ก่อนนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ จะเหลือเส้นริบบิ้นสุดท้ายนะคะ ที่เป็นสามเส้นค่ะ จะเหลือเป็นสามเส้นนี้นะคะ เราใช้เส้นถัดมาเลยค่ะ เส้นถัดมาของเราเป็นเส้นนี้นะคะ เราจะเอาเส้นนี้มาสอดเข้าไปในช่องแรกนะคะ แล้วก็จะมาโผล่ตรงนี้ค่ะ สอดเข้าไปนะคะ จากนั้นดึงให้กระชับค่ะ เป็นช่องแรกนะคะ และเส้นต่อมาค่ะ สอดเข้าไปในช่องแรกเหมือนกันค่ะ เส้นต่อมานี้จะอยู่ด้านบนนะคะ และเส้นต่อมาค่ะ เหมือนเดิมค่ะ สอดเข้าไปในช่องแรก แล้วก็มาโผล่ในรูถัดมาตรงนี้ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราจัดริบบิ้นให้กระชับค่ะ พลิกกลับด้านมานะคะ แล้วก็จัดเส้นริบบิ้นให้กระชับค่ะ ไล่จัดดึงไปทีละเส้นได้เลยนะคะ สำหรับด้านนี้นะคะ เราจะมาเก็บเส้นริบบิ้นในส่วนที่เหลือกันค่ะ เลือกเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาก่อนนะคะ ของเราเอาเป็นเส้นนี้ค่ะ เราจะสอดเก็บเส้นริบบิ้นตามลายของมันเลยค่ะ สอดไล่ไปตามลายของมันนะคะ แบบนี้ค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะในการเก็บเส้นริบบิ้นค่ะ จะเป็นการสอดใต้เส้นริบบิ้นนะคะ แล้วก็ไล่สอดมาเลยค่ะ ไล่สอดไปเรื่อยจนครบทุกเส้นนะคะ พอครบทุกเส้นแล้วนะคะ ให้เราไล่จัดเส้นริบบิ้นแต่ละเส้นให้กระชับค่ะ ไล่จัดแต่ละเส้นไปเลยนะคะ ในส่วนเส้นริบบิ้นที่เหลือค่ะ เราใช้กรรไกรตัดออกค่ะ แนะนำนะคะ ไม่ควรที่จะดึงแรงเกินไปนะคะ เพราะจะทำให้มุมนะคะ จะทำให้ตรงบริเวณมุมนะคะ มีรอยย่นค่ะ ต่อมานะคะ ในขั้นตอนนี้เราจะมาตกแต่งลูกจันทร์กันค่ะ จะมีสองด้านด้วยกันนะคะ เวลาติดนะคะ แนะนำนะคะ ให้ติดด้านที่ไม่มีรูนะคะ เพราะว่าด้านที่มีรูเราจะใช้สำหรับในการใส่เหรียญเข้าไปค่ะ ด้านนี้นะคะ เราจะเอาไว้สำหรับใส่เหรียญค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สวยงามแล้วก็ทำง่ายค่ะ